สวัสดีครับ นี่ FlySky เอ็น บี โฟร์ รุ่นเดิมนะครับ มีเฟิร์มแวร์ใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ไอ้เฟิร์มแวร์เวอร์ชันเนี้ย สองจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า เนี่ย มันมีอะไรเพิ่มเติมคือ นี่ สามารถเชื่อมต่อกับ Evo สอง แล้วก็ไปเซต ไอ ซี เอส ของ Evo สอง ได้นะครับ แล้วก็มีแก้ไขบั๊กอย่างอื่น เข้าไปที่เว็บของ FlySky นะครับ ไปที่เมนู Product แล้วตรงนี้ Surface แล้วก็นี่ เอ็น บี โฟร์ Plus นี่นะครับ เอ็น บี โฟร์ นะ แล้วก็ไปตรงนี้ Download and Upgrade นะครับ เราจะเราจะอัปเกรดผ่านโปรแกรมชื่อนี้ Flysky Assistant นะก็ดาวน์โหลดแล้วก็ install อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วชื่อนี้นะครับ คราวนี้พอดาวน์โหลดไปแล้วก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อ เราก็เอารีโมทเรา นี่สาย ยู เอส บี จิ้มเข้าไป แล้วก็เปิด อ่า พอเปิดปุ๊บนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะคือมันพอเชื่อมต่อได้มันจะมีตรงเนี้ยขึ้นมา กดเข้าไป ก่อนที่เราจะอัปเดตนะครับ เราต้องไปเอาไอ้โมเดลในวิทยุของเราออกมาก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราอัปเดตไปโมเดลมันจะหายหมด แล้วก็ไปที่ Export นี่นะครับ เมนูตรงนี้ Export Load นะครับ มันก็จะไปดึงข้อมูลโมเดลจากในวิทยุออกมา นี่คือที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็เลือกเลย เลือก select all แล้วก็กด export export มาเนี่ย มันก็จะให้เอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เอาไปเก็บ เราก็เอาไปเก็บ ไหนอะนี่นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ save อ่าก็ก็จะ export ไอ้โมเดลที่อยู่ในวิทยุออกมา โอเค เรียบร้อยนะครับ ถัดไปเราก็จะไปที่อัปเดตนะครับ นี่ก็เลือกนี้ เฟิร์มแวร์อัปเดต ตึ๊ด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 อัปเดตนะฮะ เราจะเลือกอันนี้หนึ่ง เอ็น บี โฟร์ สอง V สองจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า new นะครับ อันนี้เลือกเสร็จแล้วก็กด continue เนี่ยนะครับ ในวิทยุมันก็จะเข้าโหมดอัปเดต ตรงนี้ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ประมาณ สิบ นาทีได้ ก็รอไปครับ อพออัปเดตเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นอัปเดต successful นะครับ มาดูที่วิทยุมั่ง มันขึ้นว่า อาร์ เอฟ firmware is lower please update โอเค อันนี้ก็คือเพื่อที่จะเอาไว้อัปเดต receiver นะครับ เรียบร้อย คราวนี้ในวิทยุเนี่ย พอมันอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปแล้วนะ โมเดลมันจะถูกรีเซ็ตไปหมดเลยนะครับ เราก็จะต้องไปดูดเอากลับมาจากที่เรา export ไปไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ไปที่เมนูนี้นะครับ ตรงนี้เขียนว่า import โหลดกับไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ import เข้ามานะครับแต่มันก็จะขึ้นมาว่าจะเอาไหนบ้าง ก็เลือกเอาหมดเลย บวกมาทางนี้นะครับ บวกจากทางซ้ายมาทางขวา แล้วก็โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะเนี่ยโมเดลทั้งหลายก็จะเข้ามาในนี้แล้ว อันนี้ลองไปดูนะครับ ฟังก์ชันใหม่ สมมติเราเข้าไปที่โมเดลใดโมเดลหนึ่งนะ ไปที่ Radio Frequency Setup นี่มันจะมี อี โว ทู โผล่ขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมจะลองไปเลือกโมเดลใหม่นะครับ เสร็จแล้ว ไปเลือก อี โว ทู ปึ้งนะ คราวนี้ไปดูที่ อาร์ เอ็กซ์ เอส ตึ้ง นี่นะครับ มันจะมีเมนู ไอ ซี เอส โผล่ขึ้นมา ให้เราเซตค่าได้ นี่ Steering Throttle ไอ ซี เอส